พวกสิบวชก็เตรียมตัว 4 โมงจักหน่อย 4 โมงกว่าๆ เฮาก็ออกได้แล้ว เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นนัดบ่าย เพิ่นนัดบ่าย บัดนี้เพิ่นมีนิมนต์งานเพิ่นอันใดอันหนึ่ง ก็เลยต้องย่นเวลาเข้าให้มันโดยประมาณ 5 โมง โดยประมาณ 5 โมง 4 โมงกว่าเฮาก็ออกละ ออกจากวัดนี่แหละ พวกสิบวชทั้งเบิดหกคน การบวชก็เป็นของได้ยาก เฮ็ดได้ยากคือดอก กว่าสิสละความเป็นห่วงต่างๆ ออกมาจากครอบครัวนะ สละ คือต้องขืนใจ ขัดใจ ข่มใจ ตัดใจออกมาเต็มที่อยู่เด้ บ่ทันได้ตัดได้จริงๆ ดอก คำว่าตัดนี่เป็นคำคมซื่อๆ ดอก ที่จริงก็คือบ่ให้ตาเห็น บ่ให้หูได้ยินอยู่ในเรื่องราวนั้นซื่อดอก แต่ว่าใจก็อยู่นำนั่นแหละ บางพวกกายอยู่ในวัด ใจอยู่ในบ้าน บางพวกกายอยู่บ้าน ใจอยู่ในวัด ถึงว่าการบวชเฮ็ดได้ยากอยู่ บ่ได้ง่าย มันสิห่วงไปเบิด จุกๆ จิกๆ มันสิมีเหตุผลเบิดนั่นแหละ มีแนวรั้ง มีแนวดึง มีแนว อันนั้นบ่ทันแล้ว อันนี้บ่ทันแล้ว อันนั้นก่อนหน้า อันนี้ก่อนหน้า นั่นแหละ บ่แม่นง่ายเด้อ <coughs> แต่ว่าก็ดีอยู่อย่าง นั่นก็คือเฮาได้เฮ็ดมหาทาน หรือมหากุศลอันหนึ่งที่เรียกว่า แม่นใจเฮายังสิอยากฆ่าอยู่ แต่ว่ากายเฮาบ่ฆ่า เรียกว่าให้ทานกับหมู่ชีวิตสัตว์ ปกติเฮาเคยฆ่าปูฆ่าปลา เป็ดไก่ยุงหอยกุ้ง หอยแครงแมลงภู่หยังก็ว่าไป แต่บัดนี้กายเฮาบ่ไปฆ่า ใจเฮาอาจจะมีอยู่ก็ได้ นั่นแหละ เลยเอิ้นว่ามันเป็นการให้มหาทานใหญ่คือศีลห้านั่นเอง บ่ฆ่าสัตว์ บ่ลัก บ่ประพฤติผิดข่มขืนใจไผ บ่ข่มเหงใจไผพร้อม ทางกายพร้อม นั่นแหละ ไม่โกหกให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์ บ่ดื่มสุราเมรัยและออกจากของมึนเมา ของทำให้เสียสติ นี่เลยเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่แล้ว สำหรับภิกษุนักบวช บ่ได้ว่าแต่เฮาสิ เวลาทำบุญนั่นนี่ บ่มีของทาน จะไปว่าทานแล้ว ทานชีวิตสัตว์แล้ว ทาน นี่ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้ว บรรลุหยังบ่บรรลุหยังก็ช่างมันเถอะ อย่างน้อยๆ เฮาก็ ในขณะที่เฮาอยู่ในคาบผ้าเหลืองอะนะ ที่เฮาบ่ไปเฮ็ดผิดในศีลห้านี่ มันก็ได้เต็มๆ แล้วล่ะ เต็มๆ แล้ว กว่าสิผิดศีลห้าได้มันก็พอแฮงอยู่ดอก มันบ่แม่นง่ายๆดอก องค์ประกอบในการผิดศีลห้าอย่างฆ่าสัตว์จั่งซี้ รู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตอยู่ จงใจที่จะฆ่า พยายามฆ่า ฆ่าให้ตาย รู้ว่าตายแล้วก็เกิดความสะใจ หรือพอใจนั่นจั่งสิผิด บ่แม่นผิดง่ายๆปานนั้นดอก นี่ก็เทียบเอาอย่างอื่นๆ หลายๆอย่าง อย่างห้าข้อนี่ก็ดี นั่นแหละ หลงตบยุง หรือว่าโดยความคุ้นชินปฏิกิริยาเอฟเฟกต์ เวลายุงกัดปั๊บ มันมือไปก่อนปั๊บ ตายจั่งซี้ครับ บ่ได้เอิ้นว่าฆ่า นั่นแหละ บ่ได้มีเจตนา บ่ได้จงใจ บ่ได้ตั้งใจนะ มันบ่ได้ผิดดอก อย่างน้อยพวกนักบวชมันกะ ศีลห้าก็ดีอยู่ บริสุทธิ์ดีอยู่ โดยทางกาย แต่ว่าโดยทางใจอาจสิคิดอยู่ แต่ว่าก็อย่างว่านั่นล่ะ มันก็บ่แม่นผิดเอาเลยทีเดียวดอก ก็สินิดๆหน่อยๆในการขุ่นมัวหม่นหมอง งูเข้ากุฏิ อยากฆ่า ใจมันอยากฆ่า ขี้เข็บแมงงอด ตะขาบนั่นแหละ ขี้เข็บก็เลย หมู่นี้แหละ แมงป่องหมู่นั่นแหละ อยากฆ่า ใจนี่อยากฆ่า แต่ว่ามันก็ขุ่นมัวนิดหน่อยซื่อๆดอก บ่ทันได้ถึงกับฆ่า นั่นแหละ อย่างน้อยเฮาก็เข้ามาก็สั่งสมสิ่งที่เป็นกุศล ทำจิตให้ขาวรอบ ปลอดจากความกังวลเร่าร้อน ปลอดจากความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในช่วงหนึ่งระยะหนึ่ง จึงว่าทำจิตให้ขาวรอบปลอดจากอกุศลทั้งปวงนะ ขาวรอบก็แสดงว่ามันมีแต่กุศล มันมีแต่ความสงบในหั้นแหละ บ่แม่นว่ามันบ่มีอานิสงส์มาก มันมีอานิสงส์มากทั้งนั้นแหละ อีกอย่างหนึ่งอานิสงส์ที่มากที่พวกเฮาอาจจะคาดบ่ถึง คือการสืบศาสนคำสอนโดยศาสนบุคคล บุคคลผู้สืบต่อคำสอนของพระพุทธเจ้า สืบต่อธรรม รับใช้ธรรม ส่งต่อธรรม อย่างน้อยๆ การส่งต่อแม้นเฮาสิบ่เข้าใจธรรมะ หรือบ่ได้จดจำคำสอนแตกฉาน รู้ความหมายเป็นอย่างดีก็ช่าง แต่ว่านี่การสืบศาสนาที่เห็นๆเลยคือการบวชนั่นเอง ถ้าบ่มีภิกษุนักบวชมันบ่มาฮอดพี้เด้ ถ้าบ่มีภิกษุนักบวช วัดวาอารามก็เกิดบ่ได้ เจดีย์ก็เกิดบ่ได้ พุทธรูปหรือทุสเจดีย์ทั้งหลาย อันเป็นเครื่องสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเกิดบ่ได้ บ่มีผู้รักษา บ่มีผู้บอก นี่แหละจั่งว่ามันมีอานิสงส์มากอยู่ ที่เพิ่นว่า แต่ว่าตั้งใจบวชนะ โดยศรัทธา ตั้งใจบวชโดยศรัทธามีอานิสงส์ถึง 60 กัป เฮาสิบ่ไปตกทุกข์ได้ยากอิหยังเลย แล้วก็เกิด แม้นสิมีการเกิดก็เกิดเวียนว่ายอยู่ในคำว่า สมัยกาลใดที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเท่านั้น กาลใดที่บ่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นสิบ่เกิด พวกนี้ นี่คือบุญกุศลอันเป็นบุญญาฤทธิ์อันหนึ่ง ที่มันสิเป็นไปของมันเอง คนที่เกิดเวียนว่ายในพุทธศาสนานั่นล่ะ มันมีโอกาสบรรลุได้ไวๆ เด้ บางช่วงบางกัป มันบ่มีพระพุทธเจ้าเกิดเด้ สัตว์โลกก็อยู่แบบหากินแย่งชิงกันอย่างบ่มีคุณธรรมพอได้ปะปนจักหน่อยพุ้นละ นั่นแหละ คำว่ามรรค คำว่านิพพานจั่งซี้ จักสิไปแสดงไผ จักสิเอาผู้ใดมาเป็นประจักษ์พยานว่าพุทธัง ธัมมัง สังฆัง หรือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิให้เหลียวหาพระสงฆ์ก็บ่มี มันก็เว้าบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีตัวอย่าง เว้าบ่ได้เด้ แหละ ว่าเมื่อมีพุทธเจ้าแสดงเกิดขึ้นแล้ว พระพุทธเจ้าเป็นผู้นำความจริงออกมาแสดง มีผู้ศรัทธาและปฏิบัติตามจนเกิดเป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์นั่นแหละเป็นประจักษ์พยานของธรรมของพระพุทธเจ้าพร้อม จึงมีการรักษาไว้ซึ่งสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมเทศนาปรินิพพาน ตลอดทั้งสถานที่แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ จั่งซี้ อย่างเช่นการเสด็จเข้าสู่ดาวดึงส์ หรือการลงจากดาวดึงส์จั่งซี้ นั่นแหละจั่งว่า คนผู้เดียวยังความสว่างให้แจ้งทั่วจักรวาลคือพระพุทธเจ้า แล้วก็แสนโกฏิจักรวาลอีก หรือเลยนั่นไปอีกก็ได้ ต่อมาผู้ที่สืบธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าคือพระสาวกทั้งหลายก็คนผู้เดียว ก็สามารถที่สินำธรรมอันนั้นมารองรับกับหมู่มหาชนทั้งหลาย ให้เกิดความศรัทธา รักษาพุทธศาสนาโดยใช้กายสักขี เนี่ย กายนี่เป็นสักขีพยานว่าเป็นผู้สืบธรรมคำสอนพุทธเจ้า โดยอาศัยกาย กายสักขีละอันนี้ บวชนี่ เป็นสักขี เป็นพยานให้ ว่านี่พุทธเจ้ามี เฮาบ่เคยเห็น ก็สืบทอดว่าเฮาเอาตัวอย่างมาจากไส นั่นแหละ คืออย่างคนไม่เชื่อถ้าไม่เห็น ถ้าเฮาถาม ถ้าว่าไม่เชื่อ ถ้าเราไม่เห็นพิสูจน์ไม่ได้ คนบางคนเกิดมาก็บ่เคยเห็นหน้าพ่อเจ้าของเอง แม่เจ้าของเอง จื่อบ่ได้ บางคนก็บ่เคยเห็นตากับยายหรือปู่กับย่า บางคนบ่เคยเห็นปู่ของปู่ของปู่ไปเรื่อย แล้วแสดงว่าบ่มีติ แต่ว่าไม่เชื่อ แหม มันก็มีหลักของมันอยู่นะ อันนี้ก็เหมือนกัน บ่เชื่อดอกว่า เพราะว่าเห็นพระพุทธเจ้า ก็นี่เด้ ลูกเพิ่นก็เด้ หมู่พระสงฆ์นี่เด้ซั่น กายสักขีนี่เด้ <coughs> กายสักขี เขาไปเป็นธรรมานุสารี เขาเอาธรรมเด้ เป็นอนุสรณ์สถานอยู่ในภายใจของเขา เมื่อมีธรรมานุสารีและกายสักขี มีความเชื่อมั่นตามความเป็นจริงแล้วก็บวชเป็นสักขีพยานให้เพิ่นตั๊ว นั่นแหละ ว่าเป็นของเฮ็ดได้ยากอยู่ แม่นสิเดือนหนึ่ง แม่นสิ 3 เดือน แม่นสิปี หรือบ่ไปตลอดก็ช่าง แต่ว่ากายสักขีนั้นยังพอมีอานิสงส์เหมือนเดิม บวชโดยศรัทธา <coughs> ต้องเข้าใจคำว่าศรัทธาเด้ มีความเชื่อมั่นตามความเป็นจริงว่าคำสอนพุทธเจ้าสามารถที่จะนำทางให้เฮาก้าวเดินตามและหลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายได้นะ จึงว่านี่ เมื่อธรรมานุสารีธรรมสถิตอยู่ในหัวใจแล้ว แต่ว่าด้วยอกุศลกรรมหรือกุศลกรรมบางอย่าง บีบรั้นฟันแทงบ่อาจสามารถที่ออกบวชได้ แต่ว่าใจเฮาเนี่ยระลึกนึกถึงพุทธธรรมสงฆ์ เมื่อมีจังหวะได้บวช บวชเข้ามาเป็นกายสักขี เอากายตัวเองเป็นสักขีพยาน แม่นสิมากสิน้อย อาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง ปีหนึ่งก็ช่าง บ่ว่ากัน อันนี้ สมัยกาลก่อนสิพูดถึงการบวช พระพุทธเจ้าเฮาก็เคยบวชถึงเจ็ดครั้งและแปดครั้ง ครั้งที่แปดจึงไม่สึกเด้ล่ะ ก็มีเด้ แต่ว่าในตำราว่าบวชถึงเจ็ดครั้งก็มี สิมาว่าหยัง มาเว้าล้อเลียนกัน ชายสามโบสถ์สี่โบสถ์นะ พระเจ้าเฮาก็เคยบวชครั้งที่แปดไม่สึก ที่แรกมันเป็นหยัง บวชหวงเมล็ดพันธุ์ผักกาด เมล็ดในหมากงา พืชพันธุ์ธัญญาหารกับหมากจกเหี่ยนๆ หนึ่งอันหนึ่ง หวง ถึงฤดูทำเกษตรจบแล้วก็เข้าไปบวชนะ จบแล้วบวช ถึงฤดูนี่ความเคยชิน ถึงฤดูว่าฝนตกมาแล้วก็ออกมาปลูกผักใหม่ เที่ยวบวชเที่ยวสึกอยู่จั่งซั้นถึงเจ็ดครั้ง ครั้งที่แปดนะ ครั้งที่แปดก็สิเอาของไปเก็บเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามีครั้งหนึ่งหมู่กลุ่มพระราชารบชนะมาแล้ว มานั่งพักผ่อนอยู่ แต่ว่าชายคนนี้นี่ โพธิสัตว์เฮานี่ เฮานี่เที่ยวเข้าเที่ยวออก เพราะว่าเฮานี่มีสิ่งหนึ่งที่หวงเอาไว้ มีสิ่งหนึ่งที่เฮาเป็นห่วงเหลือเกิน ฉะนั้นมื้อนี้เฮาต้องกำจัดมัน ฟาดหมากจกเหี้ยนนั่น ลงไปกลางห้วยหนองน้ำ ลงไปกลางลำธารแห่งหนึ่งที่น้ำไหลเชี่ยวนั่นแหละ ก็ฟาดพวกเมล็ดในผักกาดตลอดทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ยังเป็นหน่อแนวมันน่ะ เอาถิ่ม เอาพันธุ์มันถิ่ม อาศัยในขณะที่น้ำมันกระเซ็นกระซายขึ้นมา อาศัยกสิณน้ำเข้าสู่ฌานได้ นั่นแหละ ในมื้อนั้นแหละก็สำเร็จสมาบัติ 8 อภิญญา ชิตังเม ชิตังเม เราชนะแล้ว เราชนะแล้ว พระราชาก็เกิดความตื่นเต้นตกใจ ลุกพึบพับขึ้นมา ไปถามมันเบิ่งดู บักนั่นมันชนะหยัง เฮาหากชนะมา เฮาคือบ่ได้ฮ้องโฮ จั่งว่าชนะความตระหนี่ ชนะความหวงแหน ชนะว่านั่นเป็นของเรา ข้าพเจ้าได้ชนะใจตัวเองต่างหาก บ่ได้ไปชนะผู้อื่นดอก ขึ้นชื่อว่า ชนะกิเลสในใจตน ชนะความหวงแหนในใจตน ชนะความว่านั่นเป็นของเรา นี่เป็นของเรา นี่คือขึ้นชื่อว่าชนะในวัฏสงสารนั่น แต่ว่าพวกท่านเนี่ยชนะแล้วเนี่ย จะต้องกลับมาแพ้อีก ขึ้นชื่อว่าคนที่ชนะแล้วบุคคลผู้พ่ายแพ้จะไม่ก่อความอาฆาตชาติศัตรู สิบ่กลับมาเอาคืนน่ะเป็นไม่มีนะ เขาได้ฟังธรรมนี่ลึกซึ้ง เลยบวชถึงเจ็ดประเทศพุ้นละ บวชนำเพิ่นนั่นแหละ เจ็ดเมือง เจ็ดประเทศนั่นแหละ ก็อาศัยธรรมะ นั่นช่วงยุคนั้นบ่มีพระพุทธเจ้าเด้ แต่เขาเจ้าบวชเป็นฤาษี เป็นผู้บำเพ็ญนักพรต นั่นแหละก็สั่งสมมาจั่งซั้น กว่าสิมาถึงหม่องนี้ พวกเฮาเนี่ยอาศัยปัญญาของพระพุทธเจ้า สั่งสอนคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ยอดแห่งการพิจารณาทั้งเบิดมันหยังสิเกิดขึ้นก็ช่าง อยู่ที่อนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่ที่ความเกิด อยู่ที่ความดับ เฮาบวชมานี่ อาศัยยอดของเพิ่นเลย ตะกี้เขาเจ้ายึดในฌาน ยึดในสมาธิ ยึดในความสงบ ยึดในความว่าง บัดนี้เฮาอาศัยความว่างนั่นแหละ แต่ว่าให้เห็นมัน เห็นว่ามันเป็นของบ่เที่ยง บ่จีรังยั่งยืน เห็นแค่ความเกิด เห็นแค่ความดับ การปฏิบัติทั้งเบิด เอาง่ายๆ ลัดสั้นๆ แต่ละคน ลมหายใจ อยู่กับลมหายใจ เนี่ย ก็คือว่าอานาปานสตินั่นแหละ <coughs> ถ้าบุคคลผู้ทำให้บ่อย ผู้ทำให้มาก ผู้ทำให้ชิน พึงหวังผลได้ บุคคลที่มีสติบ่ขาดต่อเนื่องภายใน 7 มื้อ ลมหายใจกับสตินี่รู้เรื่องกันอยู่ตลอด รู้สึกโตอยู่ตลอดนี่ 7 มื้อก็สามารถได้อรหันตผลได้ นี่อย่างเร็ว อย่างยิ่งยวด อย่างตัดใจ พวกนี้ โสตาย พวกนี้ที่เป็นจั่งซี้ คืออย่าให้มันขาดเด้ ขาดเมื่อไหร่ก็ตั้งใหม่เมื่อนั้น เพิ่นก็เลยว่าปานกลาง 7 เดือน อย่างช้า ปัญญาอ่อน อย่างช้า 7 ปี นั่นแหละ ว่าเฮาเน้นลมหายใจเข้าออก ทำความรู้สึกตัวอยู่เพียงแค่กับลมหายใจเข้าออก เฮ็ดอยู่จั่งซั้น สำหรับผู้หวัง มีศรัทธา จนศรัทธามีกำลัง มีกำลังแล้วเฮ็ดอยู่จั่งซั้น เฮ็ดไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อย มันบ่ได้ 7 มื้อ มันก็ต้องได้ 7 เดือน มันบ่ได้ 7 เดือน มันก็ต้องบ่เกิน 7 ปีอีก เฮ็ดไป บ่ต้องไปหาวิธีอื่นอีกดอก นั้นกรรมฐาน 40 อย่าง รวมตั้งแต่อนุสติ 10 อสุภะ 10 กสิณ 10 อาหาเรปฏิกูลสัญญา รูปฌาน อรูปฌาน 4 ตลอดทั้งเมตตาพรหมวิหารอีกอันหนึ่ง เป็น 40 อย่าง ล้วนแล้วแต่เป็นน้องของอานาปานสติเบิด นั่นเป็นแค่กุศโลบาย เป็นเครื่องข่มซื่อๆ เด้ อันอื่นๆ ที่เห็นมา ดีบ่ดีมันไหลไปตามสิ่งที่รู้ที่เห็นโดยภายนอก ภายนอก แต่ว่าอยู่กับลมโลด อิหยังเกิดขึ้นก็ช่าง มันบ่เกิดแซ่อยู่จั่งซั้นตลอดกาลเวลาหรอก เหมือนกันเฮาเห็นผี เห็นสัตว์นรก เห็นเปรต หรือได้ยินเสียง ได้กลิ่น ในขณะหยังกะจ่าง อย่านำมันเข้ามาคิด แค่นี้ อยู่กับลมนั่นแหละ ร่างกายสิสั่น สิโยก สิขนลุกขนพอง สยองเกล้า สิปลื้มจิต สิน้ำตาไหล สิลอยขึ้นเหมือนอิหยังดึงขึ้นข้างบนก็ช่างมัน อยู่กับลมอย่างเดียว นั่นเป็นแค่อาการหรือสภาวะความรู้สึกอันหนึ่งที่เกิดขึ้น แต่เฮาบ่เอาความคิดเข้าไปแทรกไปแซงไปพามัน ไปหาสรุปว่านั่นคืออะไร นี่คืออะไร ร้ายหรือดีนี่ มันก็เกิดเปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อย แต่ถ้าปัญญายิ่งยวดอย่างรวดเร็ว แค่เกิดดับ ตอนนั้นมันสิบ่มีความคิดแทรกซะด้วยซ้ำ บ่มีเลย พี้ บาดมันออกมาแล้ว มันเข้าใจดีแล้ว มันถอนของมันเองอีกแล้ว มันเป็นของมันเองเลย จั่งรู้ว่านั่นแค่ความเกิดดับ นั่นแหละ ลองเบิ่งเถอะนา เฮ็ดลองเบิ่ง 7 มื้อ บ่ให้ขาดแม้แต่นิดหนึ่งก็บ่ได้เด้ สมมุติว่าสิฮอดมื้อที่ 7 เหลืออีกแค่ 2 วินาทีหรือ 1 วินาที เผลอสติออกจากลมนิดเดียวเท่านั้น ตั้งใหม่ เนี่ย ถ้าบ่เผลอซะเลย มันครบรอบของมัน นั่นมันจะเป็นของมันเองดอก หลังจากนั้นสิเห็นเองดอก นั่นแหละ เอา พอ